สวัสดีค่ะ เริ่มเก็บคลิปใหม่แล้วเด้บัดนี้ โอ้เจ้าขึ้นตาจังสันใหญ่ นี่
เอองามเนาะน้องเนาะ
อันนี้คลิปหัวดำนะคะนี่คลิปหัวดำงามคักเนาะ
งามเนาะน้องเนาะ เอาไป
สะอ่อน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 เบิ่งเบิ่งจ้ะ
ยาย ได้มันหน่อยเอาอยู่บ่ ได้จับแล้วเนาะ
เอาโลด ได้จับแล้วเอามา โอ้ย เอ้ย อันนี้ออกอยู่กลางถนนได้เนี่ยจ้ะ อันนี้อยู่กลาง โอ้ย ตาย อุ้ย ว้าว ดอกไหมคะ นี่อีหยังคือ ดำดีใช่ปะดำดีมากเลยเนาะ อืม มันก็เน่าแล้วจ้ะ เห็นบ่ดอกน้อยๆก็เน่า <laughs> เอ้ย มันมีคนตัดให้จะสิจังสี่ล่ะ อุ้ย ตรงนี้มันหัวดำเนาะ หัวดำดีมากเลยค่ะ
ค่ะดิฉัน
บังดู
ใครน้ำแน่นี่ <laughs> เอาเน่า
ปีหน้าดิฉันสิบ่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเก็บเห็ดซะบ่เนาะ
โอ้ย เอายาย เอาอยู่บ่นี่ ยายเอาบ่
ไม่มัวเด้
เอาค่ะ
ไม่หมานมัวเด้ เงินก็มีอยู่นิดหน่อยก็เที่ยวแม่มันตัวเนาะ
เอาเฝ้าเที่ยวเลยถ้ายางได้อยู่ตัวนี้
ตายไปแล้วแล้วเขาก็ไปแย่งกันอีก
กับเห็ดนี่ งามมากเลยค่ะ อู้หมุนเอาลวดในปลานี่จ้ะ วิวิอะตอง ชาลิป อู้ ดอกนี่งามอีหลีจ้ะอู้
ยายยายเนาะ
อยู่ใต้ขอนเลยค่ะนี่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ๆเลยค่ะอู้งามมากเลย อืมมาตัดให้นะยาย นี่แม่คือหลายค่ะแค่ตัดให้แน่นี่ ไล่ไปเลยนี่
นะแต่ว่า ลุยที่ฟ้า
โอ้ยสวยจังเลย เดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวสิแบ่งให้นะ <laughs> สิแบ่งให้คนตัดพร้อมเลย
ค่าเขากล้องมันวะคะ
เออ นั่นน่ะให้สองดอกนั่น
ว้าย คือจ๋า ว้ายอดซ้อนเนาะ
มันซ้อนเนาะยายเนาะ
โอ้ย คอยนี่
อืม ก็ให้เจ้าสองดอก
บ่อยากพาก ขอบคุณค่ะ
ห้าดอก
ห้าดอกจ้า
เออเออเดี๋ยวให้เราตัดให้ก่อน
อืมอืม อืม โอ
หาหกดอกเลย้จ้ะ
ย
รวดเดียวเลย
สวยค่ะ สวยสวยเหมือนคนโอ้ยคุณอ่ะเฮ้อเวอร์เก็บคุณอ่ะ
นี่ดอกนี้ ดอกนี้ให้ข่อย ดอกนี้ให้ข่อยได้ดอกนี้
จำไม่ได้นี่
เออ เอามาตัดให้แน่ดอกนี้ งามเลยข่อยเอาดอกนี้แหละ <laughs>
เขาแต่ว่าสวยจังเลยเนาะ
เอาเอามาตัดใส่กล่องได้เป็นยัง
อ๋อโอเคจัดให้ค่ะ
เออใส่เอาใส่ให้ด้วยค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
อืม
นี่วิ่นแล้วบ่ เอานี่ สองดอกนะเอาตัดเอา
อ๋อซึ่งมาตาเป็นแท้
เจ้า อุ้ยมือกับบังได้บ่นี่บังเฮ็ดเนี่ย
อืมอืมอืม อืมนี่ อืม
<laughs> เอาเดี๋ยวข่อยอยู่ทางนี้
โอ้ยมันมันมันแชมเปี้ยนเนาะ
เอานี่มองนึงนี่ดอกนึงนี่
อืมเอาเอาเอา
โอ้ยหญ้าใบก็บังบังเออ
ห้ามบังที่ อืม
หาตัดเลยบ่นี่
อืมอ้าว
อืมโอ้ยงาม
งามเหลือเกินค่ะนางสาวไทยก็
อืม
ไม่เท่าแล้ว
เอ้ย
สวยจังเลยค่ะเบิ่งดูล่ะพี่น้องป้องปลาย
ไปเอ้ย
แกงแซ่บใส่ผักอีตู
เอ้ยเบิ่ง อืม เบิ่งดอกนี่ อลังการงานสร้าง เบิ่งคนสิป้าผ้าเขาปลามุดปลากันได้บ่นี่โอ้ย อวบอันเข้าขั้นมากเลยค่ะ
ไปเก็บเห็นมันย่างใกล้ๆกับอีย่ามัน
จังสีได้เนาะ
ย่ามันจื้อได้
เจอหม่องร่อง
จื้อหมอง ลมจื้อหมอง
โอ้ย งามอีหลี โอ้ยสะอ่อนให้เบิ้ง ยาย คุณอาดอกหนึงแต่ว่า ตัดดอกนี้ก่อน
ปาดมาสวยแท้เธอ นางสาวไทยนะเนี่ยดูสิไม่มีหนอน
เอาเอาให้เจ้าดอกนี่ <laughs> แบ่งกัน อันนั้นอันนั้นอีกสองดอกอันนั้นดอกหนึง นี่นี่นี่ ดอกนี้จะเอาใส่ถุงข่อยนะ
จ้า เฮ้ยเป็นเพิ่นงาม้เนาะมึงดูล่ะ
เอ ยเอา
โอ้ย
ตัด
แต่ว่าสิว่างไหนว่าตัดเห็ดบ่เป็นบ่อัน
เห็นแต่มือคน
รักษาเอ่อป่าอืม
กล้องก็บ่ดีเด้นี่
คือบ่คือ
สวยอยู่สวยอยู่
คือบ่ซื้อ
ลงออกมาให้เจ้าตัด
เมื่อละบ่ล้อนี่
เบิ่งดูล่ะ โอ้หนาจุยตัวนี้
สิได้เอาถุงไปนำนะ ว่าเมื่อก่อนเขาไปเก็บเห็ดเนาะเขาก็ได้ว่าสวยคืออันซุ่มนี้
แม่ นี่แม่เรานี่โอ้ยนี่เตะ
ที่ตาทราบยายว่าโอ้ยลาวมาแกงให้แม่กินเด้อลูกหลานสั่น
นี่แม่เราโอ้ยแม่อยาก อยากเนาะ
ลูกหลานสวย อืม ก็น่ะนับนิ้วซื้อมือแม่ข่อยอยากให้ลูกเมื่อไหม
โอ้ อืมคือหอดลูกอะเนาะ
อืม
อืมสองดอกนี่ เฮาสิไปบ่ทันเพิ่นละ
โอ้
อืม
ย่างหัวมันแล้วเนาะ
เอาเลยอืม
ไปตาก
อืม
เออนี่ดอก
ดีดอกหนึ่งโอ้สามดอกเลยจ้ะ
ก็บ่ขี้ไล่ไปได้ดอก
ได้อยู่
โอ้แต่ว่า
อืม
เฮามาท่านพอดีเนาะถ้ามันบานมันสิบ่
เออบานกว่านี้บ่ได้เลย
บ่
นี่ดอกนี้ ดอกนี้งามๆเอาก่อน บ่งามปานใด
บ่ต้อง
อืม
โอ้ย
เอ้ยงามหลาย
ใหญ่ๆอะ
สะอ่อนนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูพิเศษแล้วนะคะ มีเสียเอาดอกนี้ก็
มันน่ะที่จะเห็ด
ห้ามเหยียบนะคะ
โอ้ยมางามครับ
เดี๋ยวไปเห็น
งามค่ะสูงนั่นละ
เฮ้ย
เอาน้อง
อ่ะไปน้ำกัน
นี่อย่างอ่ะ <laughs> โยนไปยังสั่นบ่
แล้ว อ๋อมันตกลงมาจากฟ้ากับแม่เนาะเรือเห็ด
เอ อ
ปีกานี่ดอกไงนี่
สะอ่อนซ่อน
เอาแต่เดี๋ยวเปิดกล้องอยู่อ่ะ
สองดอก
สามสี่
อืม
โน่ไม่สองดอก
สองดอก อ่าสุดท้ายเราก็ต้องมาจุ้มหัวกันเหมือนเดิมค่ะ
เห็ดไม่อึดหรอก แต่คนตัดน่ะมันคือคนเดียว
แต่ว่าไม่มีคนตัด เออคนตัดเนี่ย จังเห็นเห็ดอันนี้
ต้องเป็นไฟอะแต่คนตัด
เออ เบิ่ง
ก็สิได้
เดี๋ยว อืม โอ้ยทายเป็นแบบอันนี้เลยแบบนี้ อืมเลิศมากเลยค่ะโอ้ยตาย
ยังนะ
เจาะ
บางนี่มันสิหลายมากเลยนะเห็ดเดี๋ยวดอกใหญ่
ถ้าเอาไปนี่ก็คือจัง ขาไล่หรอบ่ อืม อันนี้เขาก็จะตัดขามันถิ่มลงนี่แหละจ้ะ
เอามาคิด
ไอ้กินบ่ตัดมันสิทาย
ข้างล่าง
นายก็ขา
ผุนอยู่ผุนน้องผุนโฮมผุนหลายหลาย
ไปถ้าไปตัดตัดไปท้ายพ่อมันก็ได้ดอกท้ายพ่อ
เอามาแม่ นี่ มาตัดแน่ นี่
เห็ดแค่ไปเฉย
โอ้ย
แล้วได้น้ำมาตัด
สั่นคอยกระลกออกก็ได้หรอกสันนะ อืม มันมีคนตัดกับลกมาซะก่อนแล้วเขาค่อยตัดเนาะ อืมอยู่ใต้ขอน รอวันจันทร์อีกบานบ่
ข้าวลูกค่ะ
อืม
ข้าวเบื้องหลังช่อง
โอ
Jittiya Ma Channel กับไปย่า
้
ไป
โอ้ย ขาเงาอดหลวดตัวนี้
ตอนบ่เราไปทั้งนั้นอ่ะ
ยังยัง จิตพี่ ได้ไหมแม่
ป้าอ้อยเป็นหยังคือบ่มา
ได้มาพี่มาให้จิตพี่
มาตัดให้แน่เป็นหยังเบิ่งคืองามค่ะแท้
ย่าเหยียบมันเหยียบเนาะ
ไม่ได้อยากเห็น แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดนี่เป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ
ก็แซ่บอยู่
ไม่หวานไปไหน
จังมันแหละ
ขอบคุณนะคะ ได้เวลาเฮากะสิ จอนและลี่ จอนและลีกลับบ้านแล้วค่ะ จเรจรจรอนจรีกลับบ้าน โอ้ย สิกลับก็ยังมาพอจะออกคักอยู่เด้อค่ะนี่เห็ด นี่ก็ เบื้องหลังนะคะ แสงแดดส่อง เราก็ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วก็นั่งนั่งนั่งดูดูเลยค่ะ
นี่คิดเราบอก
กลับไปถึงบ้านเราก็จะอาบน้ำสระผมทำเห็ด